สามสี่ห้าคณะธรรมยาตรานะครับ เดินมุ่งหน้าไปโน่นนะครับวัดสมศรีบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับระยะทางเกือบสิบกิโลนะครับ เด้อนี่ กำลังรอความพร้อมนะครับนี่ หลวงพ่อพลกำลังให้บอกพระเนี่ยอย่าบอกแต่ไม่ชี้หลาย <laughs> บอกพระน้ำเนี่ยบอกพระน้ำเนี่ย <laughs> นะครับบรรยากาศนะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศก็แล้วกันนะครับ เด้อ อ๋อออกแล้วนะครับนี่คณะสงฆ์เดินนำหน้าแล้วนะครับนี่อุบาสกอุบาสิกาเดินตามหลังเด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ช่วงออกใหม่ๆนี่บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะครับแต่พอผ่านไป สี่ห้า กิโล บรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ เอายางหลดเด้อยางหลดเด้อ
ตาซื้ออาหารให้หน่อยยาดม
<laughs> นะครับโอ้ย
ซื้อยาดม
นะครับ ซื้อยาดมยาหม่องไปแล้วนะครับเนี่ย ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ
เอามายัง
กับผมอาตมาภาพนะครับ ไปปีที่ผ่านมาไม่เยอะขนาดนี้นะครับขบวนธรรมยาตรานะครับ
เอามาแน่เอามา
ขออนุญาตเดินตามหลังนี่นะครับว่าจะเดินตามหน้า คงจะไปไม่รอดนะครับก็เลยเดินตามหลังดีกว่านะครับ เด้อ ไปกับคณะเพิ่นนี่บ่นี่ โอ้ยฝากผ้าสังฆาได้บ่เนาะ
เอาคุณตาคุณตาไอ้
ฝากจังได๋ผ้าสังฆานี่ฮึ
คุณตา ซื้อยาดมอันเอายามองให้ยามองให้อาหารน้ำ
นะครับ ฝากผ้าสังฆา ไปกับรถนะครับเพื่อไม่ให้หนักเกินไปนะครับนี่ เด้อ เดินผ่านบ้านทบนะครับ หมู่บ้านที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู ในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ เสียดายไม่ได้นับจำนวนนะครับว่ามีจำนวนพระเท่าไหร่จำนวนโยมเท่าไหร่นะครับ ที่เดินธรรมยาตราด้วยกันนะครับ ไม่ใช่เดินธุดงค์เด้อนะครับ
ซื้อให้แล้วยามองบ่
เดินธรรมยาตรามุ่งหน้าไปวัดสมศรีบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับ อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับระยะทาง ประมาณ ไม่ถึงสิบกิโลนะครับ ลืมกดดูที่ จี พี เอส นะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพไปเรื่อยๆนี่นะครับ ภัตตาหารที่ญาติโยมถวายมานะครับ แต่ละวันแต่ละวันนะครับวันนี้จะได้ใช้ ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ โชคดีนะครับเมื่อคืนนี้อากาศหนาวมานะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับก็เลยสะดวกในการเดินนะครับ แต่ว่านอก สองสามวันที่ผ่านมานี่ร้อนนะครับ พระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับเจ้าคณะอำเภอศรีสงครามนะครับเดินตามหลังมานะครับ เดี๋ยวก็จะเสร็จภาระต่างๆนะครับ โยมเขาพร้อมแต่เช้านะครับแต่ว่าคณะสงฆ์ต้องออกอภานกรรม ให้แก่ครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมนะครับก็เลยเป็นเหตุให้ช้านะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับจุดหมายปลายทางก็ที่เดิมนะครับ
รถสำรอง จะกินแล้วทำไมเขาจะปวดดูใครจะไป เขามีรถสำรองมีรถสำรอง ย่างกลับหลังอยู่แล้ว ก็บอกแต่ตองแล้วว่าเมื่อยเมื่อยเมื่อยเจ้าย่างคอยขับรถ คอยขับรถ
นะครับไม่รู้ว่าทีมงานเก่าที่เดินปีที่ผ่านมานี่เหลือกี่คนนะครับ ส่วนมากโยมผู้หญิงนะครับ อายุมากๆนี่จะเดินทนนะครับ เดินไกลๆเดินช้าๆไม่รีบร้อนนะครับ <laughs> กล้องภาพไปกล้องภาพไป <laughs>
ไปไปมีรถสำรองอยู่
ปีนี้จะเยอะกว่าปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมานี่มาหยอดมาย่อยนะครับ เดินไม่เยอะขนาดนี้นะครับนี่ มีรถคอนวอยนะครับรถหกล้อนะครับตามหลังมาแล้วก็ รถ
มีซาเล้ง
นะครับซาเล้งอีกนะครับ
มีมีมีบุญได้ไปน้ำเพิ่นไอ้ปะนั้น ซาเล้งตามหลัง มีบุญได้ได้ย่างในเพิ่นปีนี้
ขาด ขาดแต่รถอ่าอิหยังก็คือรถ <laughs> รถคุณหมอนะ <laughs> รถฉุกเฉินนะครับ ไม่มีรถฉุกเฉินด้วยนะครับ <laughs> กะประมาณนะครับครูบาอาจารย์ประมาณยี่สิบกว่าชีวิตนะครับ ทำไมยิงกันล่ะหือนี่ ต้นเล็กนี่หือ แม่ขาวแม่ชีญาติโยมประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับ นะกะว่าจะออกตั้งแต่นู้นนะครับ ก่อนเก้าโมงเช้านะครับแต่ว่าอภานกรรมนะครับ คณะสงฆ์ต้องครบนะครับเกินยี่สิบรูปนะครับ แต่พระเดชพระคุณหลวงตา วัดบ้านเก่าบอนะครับเผื่อเหนือตกใต้นะครับ
เคยไป
ใช้จำนวน ยี่สิบห้า รูปนะครับ เผื่อไว้ห้ารูปนะครับ ก็เลย ใช้เวลานานนะครับ กว่าจะครบนะครับ แต่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ มีสิบสองรูปนะครับ ที่เป็นอภานนรหภิกขุนะครับ ออกอภานเสร็จก็เดินนี่นะครับ มี ญาติโยมไปรออยู่ด้านหน้านู่นนะครับ เตรียมภัตตาหารเพลไว้รอนะครับ เพราะว่ามื้อเช้าเป็นภัตตาหารเบาๆนะครับ ถวายภัตตาหารเบาๆ ไว้ให้เดินสะดวกนะครับ แต่เบามันหมดไปตั้งแต่ก่อนออกวัดแล้วนะครับภัตตาหารเบาๆนะครับ <laughs> ครูบาอาจารย์เดินนำหน้านะครับ อุบาสกอุบาสิกาแม่ขาวแม่ชีเดินตามหลังนะครับนี่ <laughs> ใหม่ๆจะไฟแรงนะครับ กำลังมากนะครับ แต่พอนานไปก็เหมือนเหมือนกันนี่นะครับ